รู้หรือไม่ วัดธาตุทองแถวเอกมัย ย้ายมาจากเมืองพระประแดงโบราณ สมัยกรุงศรีอยุธยา วัดธาตุทองนับเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี แต่รู้หรือไม่ว่าวัดธาตุทองนั้นเป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการรวมวัดสองแห่งเข้าด้วยกัน และย้ายมาจากอดีตเมืองหน้าด่านที่สำคัญอย่างเมืองพระประแดง ย้อนกลับไปประมาณช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จะมีการปรับปรุงพื้นที่ย่านคลองเตยให้เป็นท่าเรือกรุงเทพ จึงมีการรื้อพื้นที่บริเวณดังกล่าว และในบริเวณนี้คืออดีตพื้นที่เมืองพระประแดงเดิม ซึ่งมีอยู่ในบันทึกตั้งแต่สมัยอยุธยา วัดวาอารามที่อยู่ในพื้นที่จำนวน ห้า วัด กระทรวงเศรษฐการได้ผาติกรรมเพื่อสร้างท่าเรือ ได้แก่วัดและที่ธรณีสงฆ์ของวัดหน้าพระธาตุ วัดทอง วัดไก่เตี้ยที่เป็นวัดร้าง และวัดเงิน ต่อมาคณะสงฆ์จึงตั้งคณะกรรมการหาสถานที่สร้างวัดใหม่ทดแทน และได้ที่ตำบลคลองบ้านกล้วย โดยสมเด็จพระสังฆราช ประทานนามว่าวัดธาตุทอง วัดหน้าพระธาตุตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นวัดเก่าที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ส่วนวัดทองก่อตั้งช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในส่วนของเมืองพระประแดงเดิม เป็นเมืองที่สำคัญใกล้ปากแม่น้ำตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่เริ่มหมดความสำคัญลง และผู้คนย้ายออกหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาเมื่อประมาณปีพศ สองพันสามร้อยสิบ จึงส่งผลให้มีการรื้อเอาอิฐกำแพงเก่าเมืองพระประแดงมาก่อกำแพงและป้อมที่ธนบุรี ปัจจุบันพื้นที่ของเมืองพระประแดงเดิมนั้น คือท่าเรือคลองเตย ส่วนอำเภอพระประแดงในปัจจุบัน คือเมืองนครเขื่อนขันธ์ที่ถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองพระประแดง ประมาณปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ในสมัยรหก